สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม ไก่ทองคนเดิมนะฮะ สำหรับวันนี้ครับผมก็ มากับเกม Stardew Valley นะครับ ไม่หรอกเพราะว่าผมมีเวลาตัดคลิปมากขึ้น ผมเลยสามารถอัดคลิปลงได้นะครับ รอก่อนนะ โอ้โหทำไมมันกว้างจังวะ มา เกือบกดผิดที่นอนต่ออีกรอบ วันนี้มาอยู่กับผมนะ เป็นฤดูกาลแรกของฤดูหนาว ผมก็จะเตรียมไปจัดการที่อื่น อันนี้ต้องใช้ขวาน ที่ขุด ขวาน มา ผมจะย้ายการทำฟาร์มไปอยู่ด้านล่างให้หมดเลยนะ ให้หมดเลย เพราะมันกว้างกว่ามาก ดูสิ โอ้ ฤดูนี้ก็จะลำบากหน่อยนะผมว่า ไปมา ฤดูนี้สิ่งเดียวที่ต้องทำคือทำฟาร์ม ใช่ ทำฟาร์มจริงๆ อย่างเดียวเลย นุ่งโตได้ไงเนี่ย ไม่เอา อ๋อ ดีนะ ซื้อเครื่องทำความร้อนมาให้แล้ว เก็บขวานก่อน อันตราย อาหารหมดเหรอ เดี๋ยวไปเติมให้ รอสักครู่นะลูกพ่อ โอเค เห็ดยังไม่เกิด แล้วก็นี่คลังเก็บของที่ผมทำในไลฟ์นะ เป็นไงละยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะ ส่วนนี้ก็เป็นหมักแค่นิดเดียว หมักเอาไว้ให้ผู้หญิงเท่านั้น ผู้สาว ผู้สาว จบละสมอง คิดได้แค่นี้ โอเค จัดของก่อน <coughs> ช่วงนี้ก็พูดยาก มีเสลด พูดทีเสียงก็เปลี่ยนทีนึง ต่อไปก็ อันนี้สินะ อันที่สามถ้าจำไม่ผิด จริงด้วย เสียงผมเหมือนคนเมายา เสียง จะว่าจังไดดีเนาะ ว่าบ่ถืกละ เรื่อยๆวันนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ขอขอบคุณคนติดตามทั้ง35คนที่ยังติดตามผมอยู่นะ ถึงจะดูกันบ้างไม่ดูบ้างส่วนมากก็น่าจะมาดูในไลฟ์กัน เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สร้างวิบัติให้ผมเป็นส่วนน้อย อ๋อสคริปต์ สวย มา ผมได้ไปใส่ของแล้วเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ ที่นั่นมันจะเปิดอะนะเจ้านั่นน่ะ โอ้ ดูเทศกาลกัน ดาวนี่คืออะไร ผมไม่มีอะไรสามารถปลูกได้ในฤดูนี้เลย มาแล้วองุ่นไข่ปลาองุ่นอะไรมาขายเรียบร้อยแล้วจ้า เราได้พบเจอเพื่อน ไปดูกันได้อะไรมั่งไปจับไว้ หอยตัวเดิม มาเก็บของกันดีกว่า สำหรับช่วงนี้บางโรงเรียนผมก็ว่าน่าจะกำลังเตรียมการจัดสอบกันอยู่นะ แต่ผมเป็นประเภทหัวขี้เลื่อยอะ ใช้คำว่าสมองกล้ามเนื้อจะดีกว่า นะ ใช้แต่พละกำลังนั่นเอง ใช้อย่างอื่นก็เป็นอยู่บ้างอยู่ปลายๆนั่นแหละ มา ไปร้านค้านี่ก่อน สักครู่ครับ เรียบร้อยกลับมาละ อย่าถามนะว่าจะซื้อหรือเปล่า ตอบยังมั่นใจไม่มีตังค์ครับเขาไม่ได้ทิ้งตังค์ให้ผมไว้ด้วยนะ ผมต้องเดินไปโรงเรียนอีกวันนี้ <laughs> ผมถึงได้กลายเป็นสมองกล้ามเนื้อถึงทุกวันนี้ ใช้แต่พละกำลังเป็นอย่างเดียว อย่างอื่นนะเหรอเฮ้ยอย่าหวังเลย วันไหนที่ผมดูมีสมองทุกคนจะพูดเป็นคำเดียวกันมึงเป็นใคร มึงไม่ใช่ยีน นั่นแหละครับ นั่นแหละ ไม่ต้องแปลกใจทำไมเรียกยีนเรียกนู่น ผมมีสารพัดชื่อ แต่ถ้าเกิดใน YouTube นี่น่าจะชื่อไก่ดำ เพราะน้องมันก็เรียกอยู่แบบเดียว มาเรียกกูแบบอื่นไม่เป็นแล้ว มันเปิดหรือยังนะ ต้องไปสำรวจ อย่างนี้มันต้องเสือก เอ้ยไม่ได้เสือกสำรวจ จะเสือกอย่างเดียวเลยเหรอ อ๋อยังล็อกอยู่เถอะ ไอ้เจอ ขุดแม่ง เค <coughs> โอ้ตะกี้เสียงหาย เค ตะกี้พูดเคแล้วเคหายไปเลยคำว่าเค กลายเป็นคำว่าเกย์ ใช่ มันติดปากมาแล้วล่ะครับคำพูดนี้ รอเพื่อนเยอะ มา โอ้ เจ้าของโบราณเยอะไว้หน้านี้ วันนี้เดินผจญภัยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนี่กันดีกว่า พรุ่งนี้ไปลงดันกันดีกว่า แล้วส่วนมากนะครับ เดี๋ยวผมก็แถลงการอยู่ท้ายคลิปดีกว่า นี่คืออะไรเนี่ย ได้ของมาใหม่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ต้องตกแล้วอยู่กลางทะเลสาบอย่างนี้ อย่าดิ้นแรงพี่น้องอย่าดิ้นแรง คืออะไรอะ ไม่รู้กูต้องจับมึงให้ได้ รู้แค่นั้น โอ้มันคืออะไร ปลาใหม่เหรอ หมดแล้วด้วย ตกตรงนี้แหละ โอ้ยังจะฮิตอีกฮิตเหรอ โอเค ก็มาดิครับ เพอร์เฟกต์ แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ นี่ ไม่ใช่อันนี้ เฉาะแม่ง ไปดีกว่า มีรอยเท้าด้วยตอนเดิน เห็นปะ ผมว่าเกมนี้มันทำมาดีมันดีเกินไป คิดดูจริงๆซื้อมา เดี๋ยวซื้อมาผมก็เล่น ผมชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว ยิ่งสีขาวยิ่งเห็นรอยตีนชัด แต่ข้อเสียน่าจะหายไปไวนิดนึง ไวเกิน เอ้ย เอาเชี่ยต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้ไก่หายหมดแล้ว สวย นั่นไง คิดไว้แล้ว คิดไว้แล้ว มาเก็บ เก็บเกี่ยว ผมว่าผมต้องหาอะไรมาติดในห้องนี้มันมืดไป ประเภทดอกไม้แน่นอน นี่เหมือนกันดอกไม้ ข้างบนเอาไว้หอย ปะการัง ปลา ขอเวลาสักครู่นะฮะ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ ก็พวกโฆษณาปัญญานิรันดร์กุลปัญญาอ่อน เฮ้ย ขอโทษนะครับที่เอ่ยชื่อไป ก็ เขาเรียกเหมือนปัญญาครับ เติมกันไหม ไม่เติมหรอกครับ มีปัญญาเติมเองได้ ขี้เกียจไปลุ้นคนอื่นเขาคนเยอะแยะ ลุ้นไปก็มีแต่ไม่ได้ครับ ใช่ ลุ้นไปก็มีแต่ไม่ได้ ไม่ลุ้นดีกว่า มีตังค์กูเติมเองได้ กูมีตีนมีมือทำงานได้เหมือนกัน จริงไหมล่ะ มันจะมีพวกแบบเฮ้ย มันลุ้นว่ะ มันน่าจะได้ ผลท้ายมันก็ไม่ได้หรอกครับไอ้พวกเนี้ย เชื่อผมสิ ผมผ่านมาแล้ว มาวันแรก ได้เท่าไหร่กัน สักครู่ครับ มาแล้วทุกคนเพิ่งเริ่มต้นก็วุ่นวายเลย ย่าเขาเอาองุ่นมาให้ครับ เข้าใจ โอ้ 13,000 เยอะอยู่ เคสใหม่อีกแล้วเหรอ ไม่รู้ quest อะไร เอาไม้ เอาหิน เอาเค เอานี่ไป เอายางไม้ไปด้วยติดตัว ไปวันนี้ไปก่อสร้างดีกว่า ดูที่จะมีอะไรผมสร้างมั้ง แต่ก่อนเข้าไปก่อสร้างเข้าไปดูนี่ก่อน ว่าวายไหนเสร็จแล้วบ้าง ยังไม่เสร็จนะ อ้าว สวยละ หลุด โอเค กลับมาใหม่เรียบร้อย ด้วยความไวแสง โอเค เรียบร้อย ตอนนี้กางเกงในนายกผมก็ยังหาไม่เจอเลย ไม่รู้นายกแกไปทิ้งไว้ตรงไหน ยังถึงเวลาเปิดตอนนี้ละ ไปเลย เวลานี้ละ ตามหากางเกงในของนายกให้พ่อ ให้เจอต่างหากล่ะ ไปหากางเกงในนายก มันต้องอยู่ข้างบนนั่นแหละ มันไปไหนหรอก มันจะไปไหนได้กางเกงใน ถอดไว้มั่วไอ้ชิบหาย คนหาใครกูเนี่ยแหละ เกินไปมาตามหากางเกงใน ได้เวลาเข้าไปหาข้างใน มันต้องเจอแล้วจังหวะเนี้ยกางเกงใน ไม่เจอว่ะ มันอยู่ไหนวะ สักพักผมต้องไปหาข้อมูลกางเกงในนายกอยู่ที่ไหนเนี่ย หรืออยู่ในท่อระบายน้ำวะ เออว่ะท่อระบายน้ำน่าสนใจแต่ยังเข้าไม่ได้ ต้องรอนายกไปปลดล็อกให้ก่อน 9 โมง ไป หาซื้อของ โรบินไฮ อันนี้ก็ไม่อยู่ โรบินตื่นยัง ส่วนละโรบินนั้นไม่อยู่วันนี้ ผจญภัยกันเลยทีเดียว วันนี้ก็ก่อนไปก็เข้าไปเช็คดูอะไรหน่อย อันนี้ยังได้ไม่ครบ อันนี้ก็ยังไม่ครบได้แต่น้ำผึ้งอันนี้ก็ยัง อันนี้ยังขาดถั่ว ซึ่งถั่วไม่หายไปไหนไม่รู้เผลอขายมั้ง ขาด2อันที่ต้องหาให้เจอ ใส่ซ้ำก็ไม่ได้ เดินวน ปลานี่ก็ยังได้ไม่ครบเลย อันนี้ขาดอีก2ชิ้นนี้ก็อันนี้กับปลาเขียว เฮ้ยปลาเขียวน่าจะมีแล้วนะ นี่หอยนี่เดี๋ยวเจอได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคเดี๋ยวมา ฟางข้าว10อันมีแล้วสตรอเบอรี่3เดี๋ยวหาซื้อก่อน อันนี้ยังเอ๊ะอันนี้มีชูชิแล้ว เม่นมีแล้วอันนี้มีแล้ว ต้องหาเยอะก็จะเจอ นี่ ไม่เอาช่วงนี้ตังค์จะแดกยังไม่มีเลย นี่อันนี้เดี๋ยวมาให้ อันนี้แป๊บเดียวนั่นแหละ อันนี้ล่ะของจริง เหลือแร่แดงยังหาแร่แดงไม่ได้ แดงสิวะ โอเคครับ เดี๋ยวมาตัดเจอกันที่บ้านผมเลยดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าผมจะไม่ทำคลิปให้เกิน 20 นาทีนะ อ้าวก็สำหรับวันนี้ก็ โชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับ ขอคนที่สอบแล้วก็ ขอให้สอบผ่านนะอย่าตกเลยเดี๋ยวเป็นแบบผมเอาโชคดีนะครับทุกคน